สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อนุริศศรีคมขำกับรายการ JC Phoenix on Tour นะครับ ตอนนี้ on Tour มาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ใกล้ๆเขื่อนคีรีธานี่เองนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่ จันทบุรีกันบ้างนะครับ นี่โอ้โหบรรยากาศดีมากครับ วันนี้หมอกยังหนาอยู่เลย นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผ่านเขื่อนมาสวยมากๆครับ ที่นี่ก็จะเป็นสวนของพี่เกรียงไกร นะครับ วันนี้เรา มาตรวจดินให้เบื้องต้นนะครับ เพราะว่าของพี่เขาเพิ่งลงไป สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ นี่แปลงนี้เลยครับ แปลงนี้เลย วันนี้ก็จะมีทำสระน้ำไว้ แล้วก็จะมีนี่ครับ ทำเป็นแปลง ก็เรียกเป็นลูกฟูกหรือเป็นขนมปังหรือแปลงผักแล้วแต่จะเรียกนะครับ วันนี้เลย เข้ามาตรวจดินให้เบื้องต้นก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เลยเห็นบรรยากาศสวยก็เลยพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทางจันทบุรีเนี่ยโอ้โหหมอกยังหนาอยู่เลยครับ บรรยากาศดีมากเช้าๆฝนพรำๆวันนี้ มากับสายฝนกันเลย โซนนี้ก็อย่างที่ทราบกันว่าปลูกทุเรียนกันค่อนข้างเยอะเลย นะครับ เนี่ยครับยัง ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆอย่างที่บอกครับ แต่ก่อนเขาก็จะยกโคกเป็น เต้าๆไปนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่นี่เขาจะยกเป็นแปลงผักในลักษณะแบบนี้เลย ก็สามารถที่จะขึ้นไปแล้วก็เดินยาวบนบริเวณร่องได้เลยนะครับ แล้วแต่เรียกนะครับ บางที่ก็เรียกเป็นแปลงผัก เรียกเป็นลูกฟูก เป็นขนมปัง <laughs> เนี่ย ก็คือลักษณะเดียวกันแบบนี้นะครับ ก็สะดวกครับสำหรับคนที่สูงวัยละเข่าไม่ค่อยดี ถ้าเป็นเต้าเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงก็ เห็นใจนะครับ อย่างไปล่าสุดนี่โอ้โหคนดูแล อายุ 60-70 เนี่ยเดินขึ้นกว่าเดินขึ้นเดินลงฉีดยานี่ลำบากมาก แต่ว่าถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ก็จะค่อนข้างสะดวกหน่อย แล้วก็ ถ้าบางคนเนื้อที่เยอะหน่อยทำระยะห่างมากกว่านี้หน่อยก็จะเอาพวกอุปกรณ์หรือเอารถ ครับพวกแอร์บัสหรืออะไรเข้าไปได้ด้วยนะครับ ของพี่เกรียงไกรก็จะมีสวนอยู่ที่บ้านค่ายอยู่อีกแปลงหนึ่งที่เราเคยไปถ่ายทำแล้วก็แบ่งปันความรู้กันในครั้งก่อนๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำแล้วก็การบริหารจัดการในสวนรวมถึงกลุ่มแมลงด้วย แล้วก็เทคนิคในการทำลูกด้วย แต่วันนี้เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับ ไปตรวจดินกัน อันนี้มาดูสภาพอากาศสภาพแวดล้อมโดยรวมก่อนก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ
ไม่ถ่ายโซจูจูด้วยอ่ะ อุตส่าห์อยู่นี่สุดกันดี
นี่ <laughs> มีเฝ้าบ้านอยู่ <laughs> พอดีวันนี้พี่เกรียงไกรไปสวนที่บ้านค่ายก็เลยสวนกันนิดนึง นะครับ พอดีว่าไม่ได้โทรนัดกันไว้ล่วงหน้า กะว่าจะเข้ามาเลย พอดีพี่เขาไปสวนที่บ้านค่ายกันพอดี นะครับ นี่ มามีต้อนรับอยู่ <laughs>
เสียดายไม่มีอาหารให้มันเนี่ยมันเอาอะไรกินไม่รู้
น่าจะมีเตรียมไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ครับ แต่เห็นว่าเดี๋ยวก็มาครับ 2 วันก็มา เพราะว่าที่พี่เกรียงไกรจะมีสวนที่บ้านค่ายที่เราเคยไปถ่ายทำกันนะครับ ติดกับสวนพี่สมทอง โอ้บรรยากาศดีมากครับตรงนี้ และที่เป็นเขาๆแบบนี้เนี่ยโอ้โหตอนทำลูกนี่ง่ายเลยครับนี่โซนนู้นทุเรียนทั้งนั้นเลยเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนิดนึงก่อน เพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนกันบ้างก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ใครอยู่โซนภาคตะวันออกภาคใต้ภาคอีสานตอนนี้ก็ปลูกกันเยอะนะครับ รวมถึงเพื่อนๆสปป.ลาวกับทางกัมพูชาด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามกัน ขอบคุณทุกกำลังใจเข้ามาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ อยู่ภาคไหนจังหวัดไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ รวมถึงในส่วนของถ้าอยากจะปรึกษานะครับ ก็สามารถที่จะ
หนูเอ้ย
ถ่ายรูปถ่ายเบอร์ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาทางไลน์ได้นะครับ อย่างที่เราเคยแนะนำกันเผื่อบางคนมีปัญหาเรื่องชุดใบเหลืองบ้างต้นแกลนบ้างเป็นโรคบ้างก็สามารถที่จะ ปรึกษากันเบื้องต้นได้นะครับ
เสียงนิ่งน่าดูเลย
อย่างที่ย้ำกันประจำนะครับ บางคนยังไม่มีประสบการณ์ในการดูแลทุเรียน ก็หาพี่เลี้ยงสักคนหนึ่งหรือว่าทางช่องเราก็ยินดีเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับ กับเพจเกษตรตองแปดแล้วก็ YouTube เกษตรตองแปดสามารถ โทรหรือไลน์เข้ามาปรึกษากันได้ครับกับอาจารย์อนุฤทธิ์ 088-280-8528 นะครับ ยินดีแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับแล้วก็แนะนำเรื่องการตรวจดินตรวจน้ำสำคัญมากๆสำหรับในการปลูกทุเรียน นะครับ หลายๆที่ที่เราไปย้ำเราก็จะย้ำเรื่องการตรวจดินตรวจแปลงกันด้วย อย่างที่บอกบางคนส่งมาใบเหลืองอาจารย์ใบเหลืองเป็นอย่างนี้ทำยังไงนะครับ ต้องนั่งคุยกันพอสมควรนะครับ เพราะว่าชุดใบเหลืองเนี่ยมันมีได้หลายสาเหตุด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูตั้งแต่ดิน น้ำ ต้นพันธุ์รวมถึงในส่วนของการเกิดโรคไหมแล้วก็ในส่วนของการให้อาหารที่เหมาะสมหรือเปล่า บางคนขาดในการให้อาหารที่ครบถ้วน บางคนก็ใส่ไม่ถูกสูตรนะครับ บางคนก็เอาไปสูตรสำหรับต้นใหญ่มาฉีดต้นเล็กแบบนี้ หรือว่าต้นทำลูกเอามาฉีดต้นเล็กนะครับ ก็เลยทำให้ใบหยุดใบเหลือง นี่เจอหลายสาเหตุต้องขอบคุณทุกประสบการณ์ด้วยนะครับ ที่สอบถามกันเข้ามาเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะทำเป็น Q&A ถามตอบด้วยนะครับ ก็ใครสนใจอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำถามตอบให้ ตอนนี้รวบรวมไว้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดใบเหลือง ใบไหม้ต้นแคะแกรนการเกิดโรคนะครับ แล้วก็เทคนิคการทำลูก ตอนนี้เราทำเป็นในช่อง YouTube ของเรานี่อาจจะยังไม่ได้เรียงลำดับอะไรมาก แต่ทำเป็นหมวดหมู่ไว้แล้วนะครับ สามารถเข้าไปที่ช่อง YouTube เกษตรตองแปดแล้วก็เลือกไปที่ playlist หรือรายการ นะครับ จะมีเรื่องการดูแลทุเรียนเล็ก เรื่องโรคพืช เรื่องศัตรูพืช ช่วงการ เทคนิคการแต่งกิ่ง การทำลูกทำดอก เราทำรวบรวมไว้พอสมควรเลย นะครับ ยังไงก็เข้าไปติดตามได้ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับ ทุกกดไลค์ แล้วก็ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็แชร์แบ่งปันต่อกับเพื่อนๆได้ครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ